กูช่วยไม่ได้ทั้งหมดนะ กรรมมัน กรรมมันนะกูช่วยไม่ได้ทั้งหมด กรรมมัน
อืม
อืมเด็ดแม่ ผมอยู่ข้างล่างข้างล่าง
อืม มาลองดี อืม อืมมาลองดี อืม อืม ร่างมันไม่ไหวพามันไปพัก
พาพักไม่ไหวไม่ไหว
ร่างมันไม่ไหวพามันไปพัก
ยุพาพัก มามาก่อน ดูดวงเลย
อืม
ดวงขอพร ไม่ขอพรได้
ทีละคนไม่ได้คนละคนละคนไม่ต้องเรียกเขาคนละคน
แล้วก็ แล้วก็พาครับ
ร้องทำไมมึงทุกข์ไง
แม่ออก
มึงทุกข์
แม่ออกแม่
ทุกข์ทำไม ทุกข์ทำไม บอกกับกู พูด มันทุกข์อยู่ในใจ พูดออกมา ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครทุกข์เหมือนมัน พูดพูดกับกู พูดกับกู อืม พูดกับกู ออกมา
มีอะไรพูดเลยครับ
อืม
พูดเลยพูดแม่เลย
พูดเลยเขาจะได้รู้
อืม
แม่จะแก้ไขให้
มันเก็บไว้ในใจคนเดียว <laughs> มาเลยทุกข์แบบนี้ไง ถ้ามึงไม่ทุกข์มึงจะไม่ร้องไห้นะ อืม อืม เออ อืม พูด เก็บไว้ทำไม มันไม่อยากให้คนอื่นรู้ความทุกข์ของมันในใจ มันทุกข์มาก มันทุกข์มาก
เขามีอะไรในร่างกายไหมคะ
ไม่มีมันทุกข์แค่ใจ ใจ ใจเท่านั้น มันรู้อยู่แก่ใจ ไม่งั้นมันไม่ร้องน้ำตามันไม่ไหล เป็นสายเลือด อืม อืมมันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว อืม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  อืม อืมอืมมึงรู้อยู่แก่ใจ มึงไม่อยากบอกใคร มึงไม่อยากบอกใคร
ยอมยอมเราจะถามครับ
เอามือมา
จะถามแม่ไม่รับ
ถ้ามึงได้มึงต้องมาสร้างบุญนะ มึงมองตากู ได้เราต้องสร้างบุญ อืมอธิษฐาน
ท่านข้อ
อืม
รัน รัน ออกไปอีก
อืม
รันเอาออกไป
ไม่วาง
กูรับรู้
อีก เอาออกไปอีก
ขยับขยับ
เข้าใจไหม
ขยับขาตัวเอง
อืม
พอพอ ทำไมไม่ผมแบบนี้
อืม อืม
ทำไมไม่ผมแบบนี้
อืม
ผมนะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ
ตอนนี้ผมลืม
เราไม่ได้ตั้งไงไม่ได้ตั้งมันจะทำไม่ได้ตั้ง
อืม มึงรู้อยู่แล้วมึงทุกข์ใจอ่ะ มึงทุกข์แค่ใจอ่ะ เออ อืม อืม อยู่ที่ใจมึงนะ
ผม ผมมันดูแลราคาราคาแม่ ราคาแม่ครับ
อย่าป้อนเหล้าเยอะนะเหี้ยเมา
คนจะเยอะกว่าปากผีแล้ว
เยอะปากผีอะไรเหี้ยมาได้นะครับมาดูได้เลยนะครับไอ้เหี้ยดวง
เด็ดอยู่ฝั่งโน้นนะผมราคาแม่
ปากผี ปากผีก็ได้ดูดวงก็ได้
เออ
อะไรแม่
ขยับ
เออ
คนเดียวพอ
ใครจะนั่งต่อไปเอาไหม
แม่ แม่ครับ
ไอ้แม่ขอ
มันกลัวมึงเข้ามาอย่างนี้ไง
อ่าเข้ามา
มึงกลัว
เอาเอาเสื้อกระเป๋าออก
เอากระเป๋า
แว่นอะลูก
แว่นด้วยถอดแว่นออก
ไม่ต้องใช้เว้ย
ไม่เห็นนะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่นั่นเดี๋ยวมันจะร่วงมันจะแตก
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแว่นแตก
มันไม่ได้ทุกข์
เข้ามาใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หยอดไปได้
เอามือมา
อยู่ที่กาแฟ
อืม
ตู้เย็น
ยุ้ยเป็นจัดการเด็ก
ก้มก้มพานุ
มึงสุขอยู่แล้ว มึงต้องการขอพรเพิ่ม อืมกูจะให้มึง แต่ต้องมาสร้างบุญนะ อืม อืม อื
ขอพรที่อยากได้ครับ
ม อืม
อธิษฐานใจเลยครับ
อืม อืม
หนึ่งข้อที่อยากได้
อืม ทองใจมาช่วย
เข้ามาใกล้แม่หน่อยเข้ามาใกล้
ไม่ใช่
เดี๋ยวใกล้ลูก
ช่วยไหม ช่วยไหม
ช่วยค่ะ
ตามปากที่มึงพูดนะ
ค่ะ
อืม กูรับรู้ในสิ่งที่มึงอธิษฐานในใจ
ค่ะ
ถ้าปากมึงบอกว่าช่วย พยาน มึงใจดี อืมกูให้มึง อื
ไอ้ฐานไอ้ฐานดี
ม อืม
ฐานข้อเกี้ยงฐานดี
อืม มึงดีอยู่แล้ว มึงไม่ได้ทุกข์ใจอะไรแต่มึงอยากได้ มึงไม่ได้มีความทุกข์
ค่ะ
ใจมึงอยากได้ อืม กูรู้แค่อย่างเดียวว่าใจมึงอยากได้ ขอพร หนึ่งสองสามสี่ อยู่ที่ดวงนะ
ค่ะ
มึงอยากมาสร้างบุญมึงมาที่นี่
ค่ะ
มึงไม่อยากมาสร้างบุญมึงออกไป ไป กูให้มึงแล้ว
ค่ะ
แล้วแต่ศรัทธานะครับ
เจมมาดูลูก
มา หยอดขันแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาหยอดขัน
ไปดิ
มาที่ลูก
ยี่สิบสามสิบ
มาเข้ามาเลย
นี่ใส่ให้เจมด้วย
ฐานใส่ใส่
แล้วใส่ขัน
ใส่ขันลูกอาจารย์มาใส่ขัน เอาเข้าไปใกล้ พอ นมมือนมมือ
มึงจะขออะไร
ขออะไรลูกไอ้ฐาน
อยากเป็นคนดีบอกคนดี
บอกแม่ที่อยากได้อะไร บอกแม่
อยากเรียนให้จบ
อยากเรียนจบแม่
ใจมึงอ่ะมันโลเล มึงอะโลเลทำไมอ่ะ ถ้าใจมึงคิดว่ามึงอยากสำเร็จมึงอย่าโลเล เออ ติดหีเหรอ
ที่เหรอ ที่เหรอ
อืมอืมอืม แต่มึงต้องการขอพรอะไร
อยากได้พอเลย
อยากอยากเรียนให้จบ
บอกแม่ อยากเรียนจบแม่
มึงต้องลดละเลิกผู้หญิงนะ แล้วมึงจะสำเร็จ เออ
รู้ไหม อืม
มึงจะสำเร็จถ้ามึงไม่ติดเรื่องผู้หญิง
ได้ อ่ะโอเคครับ แม่
อืม
แม่แม่ ยังแม่ยัง
ถอดแว่นตาออกด้วยค่ะ
เอาเป็นตาก่อนครับ
อืม อืม
เข้าไปได้ยังคะ เข้าไปหรือยัง
โอเคบล็อกเลยไปบล็อกเลย
อื ม
บล็อกเลย
อื
ฮะ
ม
บล็อกยัง
อืม อืม
ปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยปล่อยครับ ปล่อยงานการดังแล้วนี้
มึงขอพรในใจทุกวันเลยอะ ใช่ไหม มึงขอพรในใจทุกวัน
เข้ามาด้วย
อืม มันอยู่ที่ดวงมึงนะกูช่วยไม่ได้ กูไม่สามารถช่วยมึงได้มันอยู่ที่ดวงมึง มันขอพรทุกวันเลยอะ จริงไหม
เขาเขาเขาอยากเขาอยากได้ข้อหนึ่งเขาอยากมาช่วยช่วยที่นี่ด้วย
กูให้ได้แค่ข้อเดียวเท่านั้น
แล้ว
ข้อเดียวครับ
ข้อที่อยากได้
อธิษฐาน
พออยากได้สุดครับไอ้ถามเลย ข้อเดียวนะ แม่ให้พรแค่ข้อเดียวนะครับ เพราะเราอยากได้ที่สุดแค่ข้อเดียว
กูกับมึงรู้แค่สองคน มึงไม่อยากให้ใครรู้ มันไม่อยากให้ใครรู้
และสิ่งที่อยู่ในตัวเขาออกหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม เออ อืมอืมอืม ตามันไม่แข็งแล้ว ออกแล้ว
เมื่อกี้ตักแข็งมาก
ออกออกแล้วจะเข้ามาอีกไหมครับ
อืม อืม
แล้วจะหายเป็นปกติไหมล่ะ
อื ม
ถามเลยถามได้
บอกแล้วว่าออกแล้ว
เออถามหมด
อืมไม่ต้องใช่ไหม
อืม
เขาจะไม่มาแล้วใช่ไหม
อืมถ้ามันมากูจะดูดเอง อืมเข้าใจไหม อืม อืมตามึงมีความสุขแล้วพวกมึงดูมันตามันมีความสุขแล้ว
ตาหวาน
อืม
ที่บ้านมีอะไรไหมครับอยู่ในบ้าน
ค่อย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 
มึงไปคุยกับเจ้าที่
แฟน
กู
แฟนค่อยเข้า แฟน
กูช่วยไม่ได้ มึงต้องไปคุยกับเจ้าที่
เราเข้าค่อยถาม
มึงต้องไปคุยกับเจ้าที่นะ
วิ่ง
อยากได้
ของเราที่ถาม
ใจมึง มึงต้องไปคุยกับเจ้าที่แล้วเขาก็จะให้มึงกูอยู่ไม่ได้ กูยุ่งไม่ได้นะ มึงไปขอเขาเอง ถ้ามึงดีเขาก็ได้ อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้แค่คนครั้งเดียว
พอ
ครั้งเดียวไม่จะเข้าไปอีกรอบ
ทำไมที่เนี่ยที่เนี่ยพอแล้ว
ก็
แล้วแต่แล้วแต่ทานนะครับหยอดหยอดให้แม่ด้วยแล้วแต่ทาน อ่ะนั่งดีๆครับนั่งมา มือด้วย
มึงตาแข็งกับกูอ่ะ
นั่งสบายสบายนะคะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมพูด
อยากได้อะไรพูดครับ อยากทำอะไรพูด
สิ้นสิ้นปีจะได้เดินทางไหมครับ
อืมไปไหน
ต่างประเทศ
อืม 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 แต่มึงต้องมาสร้างบุญที่นะ แล้วมึงจะได้ในสิ่งที่มึงหวัง เออ เออเออ อืม อืมมึงคือบริวารมึงต้องมาสร้างบุญนะ ถ้ามึงไม่สร้าง มึงไม่ได้ เข้าใจไหม อืม ขอพร
ขอพรครับหนึ่งข้อครับ
อืมอืมอืม อืม อืมกูรับรู้ อยู่ในใจมึงทุกอย่าง อืมกูขอให้มึงโชคดี โชคดี อืมอืม
มึงจะทำอะไรไม่ทำหรอ ถามที่บ้านที่บ้าน แม่นะมั้ง
อืม อืม
แม่เหนื่อยละ
แม่ครับผม
อื
แม่
แม่พักก่อนแม่
แม่ให้แม่พักก่อน อ๋อเข้า นั่งนั่งรอแม่เรียก อ๋อไม่เรียก
ขออนุญาต
ไม่ไม่ ไม่เรียก